Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะทำการจะนำมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ดไฟ vanguard ภาษาไทยโดยในวันนี้ก็ผมก็จะเป็นคลิปแนะนำ skill ของ clan Neo Nectar จากชุด วี จี ที บี ที สิบสี่ หนึ่ง กล่องสีเหลืองนี้นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการเสริมอีกครั้งหนึ่งสำหรับ clan Neo Nectar นะครับผมหลังจากที่ได้มีการเสริมไปแล้วในช่วงภาคสองเล็กน้อยในช่วงภาคสามก็มีการเสริมมาอีกนะครับผมเพียงแต่ว่าก็จะมีเสริมไม่มากนักเท่ากับช่วงภาคที่สองนั่นเองแต่ไม่เป็นไรครับผมการเสริมครั้งนี้ก็จะเรียกความเก่งกาจเพิ่มขึ้นมาได้แน่นอนแต่จะเก่งกาจมากน้อยแค่ไหนนั้นเราก็ต้องไปดูกันเลยดีกว่าครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะขอเริ่มจาก skill ของ unit เกรดศูนย์นะครับผมอ่ะเกรดศูนย์ใบแรกเลยกับ Maiden of Physalis นะ Physalis นะครับผมไม่ใช่ Physalis Physalis คือตัวนี้จะเป็นตัวที่ติดชื่อ Maiden ในโอเนี่ยจะมีนอกจากสายทหารเสริมแล้วจะมีสายติดชื่อ Maiden ด้วยนะครับผมเห็นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะไม่ใช่แบบของเสริมบอกว่าต้องเล่น Maiden ทั้ง deck จะเป็น Maiden ที่สามารถนำไปเสริมกับสายอื่นๆได้มันยังไม่ใช่สายหลักนั่นเองนะครับผมก็ต้องว่ากันต่อไปเนาะทีนี้มาดูตัวนี้ก่อนพลังโจมตี ห้าพัน skill มีสองอย่างด้วยกัน skill ที่หนึ่ง skill auto ผู้เริ่มต้นนะครับผมแน่นอนว่าถ้าเกิดมี clan เดียวกันไล่ทับก็จะถอยลงช่อง rear guard ได้นั่นเองส่วน skill ที่สองจ้า skill ที่บอกว่าเป็น skill auto เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็นนำ unit ตัวเนี้ยเข้าสู่ soul คุณนะครับผมเมื่อ unit ที่ถูกตัวนี้ boost โจมตี hit vanguard ถ้า vanguard คุณเป็น clan Neo Nectar สามารถจ่ายค่า cost ได้คือตัวนี้เข้า soul นั่นเอง ถ้าจ่ายเปิดดูการ์ดไม่เกินห้าใบบนสุดจากกองการ์ดคุณหาการ์ดที่เกรดหนึ่งอ่า clan Neo Nectar ไม่เกินหนึ่งใบจากที่เปิดดูเรียกลงช่อง rear guard ในสภาพ rest คือต้องตะแคงด้วยแต่นั้นสลับกองการ์ดคุณนั่นเองเดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่านะครับผมสมมติว่าตัวนี้อยู่ช่อง rear guard ด้านหลัง van ละกันแล้วก็มีตัวนี้เป็น vanguard พอทำการ boost ให้โจมตีแล้วฮิตนะครับผมพอหลังจากที่ทำการ drive check ได้ไม่เช็คแล้วยังไงก็ตามถ้าเป็นการโจมตีที่ hit vanguard เกิดขึ้นสามารถใช้งาน skill ได้ก็นำตัวนี้เนี่ยเข้ามาใน soul นะครับผมอ่า จากนั้นก็เปิดการ์ดห้าใบบนสุดจากกองการ์ดคุณอ่าแล้วก็สมมุติว่าเจอเกรดหนึ่งอ่ะสมมติเปิดอ่ะนี่นี่กองแล้วเนาะเปิดห้าใบบนสุดหนึ่งอ่ะแต่แต่เราดูคนเดียวนะ ไม่ต้องให้คู่แข่งดูนะครับผมสอง สาม สี่ ห้าอ่าโชคดีเจอการ์ดเกรดหนึ่งก็สามารถ call ลงช่อง rear guard ในสภาพ rest ได้จะช่องไหนก็ได้แล้วแต่ละกัน แล้วแต่จะนำไป combo ต่อนะครับผม นี่จะเป็นความสามารถของตัวเริ่มตัวนี้นั่นเองกับ Maiden of Physalis นะครับผมว่าจะมีข้อดีในเรื่องของการช่วยเติมสนามนั่นเองจ้า โอเค เราจะมาดูเกรดศูนย์ไปถัดมานะครับผม ตัวนี้เป็น Stand Trigger เนาะที่มีความสามารถนั่นเอง กับทหารเสือดอกกุหลาบน้ำเงิน เอิร์สนะครับผม ตัวนี้พลังโจมตี สี่พัน นะครับผม เพราะเป็น Stand Trigger ที่มีเอฟเฟกต์นั่นเอง ความสามารถมีแค่อย่างเดียว ความสามารถเป็น Active เกิดในช่อง rear guard มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่ง และนำใบนี้ไปไว้ใต้กองการ์ดคุณอ่ะเดี๋ยวพี่ชินเตรียม Counter Blast ไว้หนึ่งก่อน บอกไว้ว่าถ้า vanguard คุณเป็น clan Neo Nectar เปิดดูการ์ดไม่เกิน สี่ ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดที่มีคำว่าทหารเสือในชื่อการ์ดไม่เกิน หนึ่ง ใบจากที่เปิดดูทั้งหมด call ลงช่อง rear guard จากนั้นสลับกองการ์ดทันที ตัวนี้เป็น skill ประเภท active ดังนั้นต้องใช้ในช่วง main phase เท่านั้นนะครับผม ก่อนหนึ่งก็คือพี่ชินขอตัวนี้วางไว้ในช่อง rear guard ก่อน แล้วก็มี vanguard เป็น clan Neo Nectar นะครับผม โอเคสั่งใช้งาน skill Counter Blast หนึ่ง นำตัวนี้ไปไว้ใต้กองการ์ดเรานะครับผม จากนั้นเปิดสี่ใบบนสุด อ่า เปิดมาปุ๊บ สมมติเปิดสี่ใบนี้ ถ้าเจอทหารเสือก็สามารถเรียกเข้ามาในสนามได้เลยนะครับผม นี่จะเป็น unit ที่มีความสามารถดีมาก เพราะว่ามันจะเป็น stand trigger ที่สามารถวนตัวเองได้ ด้วยการจ่าย counter blast หนึ่งได้พวกเพิ่มมาเล่นนะครับผม และได้ stand trigger กลับเข้ากอง ก็จะกลายเป็นว่าโอ้ทหารเสือตอนนี้เนี่ยก็จะมีความน่าเล่นมากขึ้นเยอะนั่นเองนะครับผม นอกจากจะมี stand trigger ที่วนได้แล้วยังจะเรียกพวกได้อีกเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับผมกับ stand trigger ใบนี้ ทหารเสือดอกกุหลาบน้ำเงินเอิร์นส์นั่นเองนะครับผม โอเค ใบถัดมาจะเป็นเกรดหนึ่งเนาะกับ Maiden of Cherry Stone นะครับผม พลังโจมตี เจ็ดพัน skill มีแค่อย่างเดียว skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็นนำตัวนี้ไปวางไว้ใบบนสุดของกองการ์ดคุณ เมื่อ unit ที่ถูก unit นะครับนี้ boost โจมตี hit vanguard สำเร็จ ถ้า vanguard คุณเป็น clan Neo Nectar สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าจ่ายก็ค้นหาการ์ดที่ชื่อ Maiden of Cherry Bloom หรือก็คือร่างเกรดสองนะครับผม จริงๆ มันไม่ใช่ Light Chain นะ แต่เรียกว่าร่างเกรดสองแล้วกัน ก็คือหาตัวนี้ Maiden of Cherry Bloom ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณ call ลงช่อง rear guard ในสภาพ rest จากนั้นก็อย่าลืมสลับกองการ์ดด้วยนะครับผม แต่จริงๆ skill ประเภท search พวกนี้มักจะสลับกองการ์ดอยู่แล้ว เมื่อกี้ก็มีสลับกองด้วยจริงไหมอ่ะโอเค งั้นเราทำให้ดูดีกว่านะครับผม สมมติใบนี้อยู่ในกองการ์ดเรา ตรงนี้อยู่ในช่อง rear guard นะครับผม แล้วก็พอทำการ boost นะครับผม ให้อ่าโจมตี Hit vanguard ผลข้ามสำเร็จอ่าแน่นอน vanguard มัน clan เนโอเนกต้าใช่ไหมครับผม สามารถจ่ายค่า cost ได้ ด้วยการนำเนี่ยไปวางไว้ใบบนสุดของกองการ์ดคุณ แล้วก็หา Maiden of Cherry Bloom เข้ามาในสนามในสภาพ rest นะครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมสลับกองการ์ดด้วยนะ จะเข้ามาช่องไหนยังไงก็ได้ แล้วแต่เรานะครับผมแล้วแต่เราเลย นี่จะเป็นความสามารถของ Maiden of Cherry Stone นั่นเอง ก็คือช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเกรดสองที่ช่วยของการบุกนั่นเองนะครับผมให้เสริมเกมบุกได้ดีขึ้น ก็เป็นหนึ่งตัวหนึ่งตัวที่น่าใช้นะครับผม เกรดหนึ่งไปถัดมากับ Lotus Druid นะครับผมพลังโจมตี หกพัน อ่าก็เจ้าดอกบัวนั่นเอง ใบนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมี skill อยู่แค่อย่างเดียว คือ skill auto นะครับผม เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard เลือก unit clan เนโอเนกต้าใบอื่นของคุณหนึ่งใบ ตัวนั้นพลังโจมตีบวก สองพัน จนจบ turn ซึ่ง skill ของตัวนี้เนี่ยไม่ได้บอกไว้ว่าจะต้องเข้ามาช่อง rear guard จากบนมือหรือจากไหน ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะใช้ skill อะไรเรียกเข้ามาก็ตาม ก็สามารถแจกพลังให้เนโอเนกต้าใบอื่นได้หมดนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราลองใช้ skill ดูดีกว่า สมมติเนี่ยอยู่บนมือพี่ชินละกัน แล้วก็พี่ชินมี vanguard อ่ามีการในสนามเป็นอย่างนี้อ่าเป็นเป็นอย่างนี้ก็ได้อ่ะสมมติพี่ชิน call ตัวนี้ลงมาในช่อง rear guard ก็สามารถใส่ใช้งาน skill ได้อ่ะสมมติบวกตัวนี้ให้ สองพัน ละกัน อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ ประมาณนี้ นี่คือ skill ของ Lotus Druid นั่นเองครับผม ก็คือเน้นการแจกพลังให้เพื่อน เพราะตอนนี้เนี่ย Neo Nectar ก็ยังอ่าบางสาย ยกตัวอย่างเช่นสาย Maiden หรือสายทหารเสือ อาจจะเป็นสายที่ยังปั๊มพลังให้ vanguard หรือให้พวกพุ่นพ้องเนี่ยไม่ค่อยมากนักนะครับผม บางสายก็ปั๊มพลังได้แรง บางสายก็ปั๊มพลังได้ไม่ค่อยแรง ก็แล้วแต่จะนำไปเสริมในกันละกัน เกรดหนึ่งไปถัดมาจ้ากับทหารเสือแห่งดอกกุหลาบแดงอันโตนิโอนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็น Perfect Guard หรือเป็นพิทักษ์นั่นเองนะครับผมไม่ใช่ Quinton War นะใบนี้เนี่ยจะเป็นอ่า พี จี หรือ Perfect Guard พิทักษ์ที่ติดชื่อทหารเสือไง คือปกติเราใช้ตัวที่มันไม่ติดชื่อทำไมอาจแอบเล่นลำบากนิดนึงนะครับผม คราวนี้มีติดชื่อทหารเสือมาแล้วก็ดีขึ้นนะครับผมเรียกอุ่นใจขึ้นมากเลย skill ตัวนี้ก็คือ skill ประเภท Perfect Guard นั่นเอง วิธีการใช้งานไม่ยาก สมมุติว่า vanguard เราเป็น clan เนโอเนกตาซึ่งเป็น clan เดียวกัน เมื่อฝั่งตรงข้ามโจมตีมา ไม่ว่าจะพลังโจมตีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ละเป็นสักล้านสองล้านเลย เราก็ส่งใบนี้มาป้องกันจากบนมือนะครับผม แล้วก็สั่งใช้งาน skill อ่า ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ แค่นี้การโจมตีครั้งนี้ก็จะไม่เข้าแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นี่ก็จะเป็นความสามารถของทหารเสือแห่งดอกกุหลาบแดงอันโตนิโอหรือก็คือ Perfect Guard นั่นเองนะครับผม คราวนี้มาถึงเกรดสองกันบ้างดีกว่าเนาะ กับเกรดสองใบแรกเลย Maiden of Cherry Bloom นะครับผม ซึ่งจะเป็นอาร่างที่มีการเล่น combo คู่กับ Cherry Stone นะครับผม ตัวนี้ skill ก็คืออ่าพลังโจมตี เก้าพัน ก่อน skill คือ skill เพชร auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือจะ rear guard ก็ได้ มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่งและ soul blast หนึ่งเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อนละกันนะครับผมอ่าสมมุติว่าพี่ชินมีอ่ามีอย่างนี้ละกัน โอเคครบ เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ ถ้า vanguard คุณเป็น clan เนโอเนกต้า สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายหาการ์ดที่ชื่อ Maiden of Cherry Stone จากกองการ์ดของคุณไม่เกิน หนึ่ง ใบ เรียกลงช่อง rear guard ในสภาพ rest จากนั้นสลับกองการ์ดนั่นเอง อ่ะทำให้ดูดีกว่า สมมติตัวนี้ทำการโจมตี และ hit vanguard ฝ่ายตรงข้าม หลังจากที่ทำการ drive check หรือ damage check เสร็จแล้ว ก็สามารถสั่งใช้งานสกิลได้ Counter Blast หนึ่ง แล้วก็ Soul Blast หนึ่ง แล้วก็เรียก Maiden of Cherry Stone จากในกองการ์ดเข้ามาในสนามในช่องสภาพอา rest นั่นเองนะครับผม แค่นี้เอง ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเป็น combo ที่ดีมาก เดี๋ยวพอเข้า turn ถัดไปแล้วก็จะเล่น combo มาได้อีกนะครับผม ตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเกรดสองตรงนี้เรียกเกรดหนึ่งมาใหม่อะไรเงี้ยก็จะวนไปเรื่อยๆนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นสกิลสไตล์ปลูกพืชขยายผลของอาตามสไตล์ในโอเนกต้านั่นเองครับผม เน้นเรียกพวกอย่างรวดเร็วจ้ะ โอเค มาถึงเกรดสองมาถัดมามาดีกว่านะครับผมกับทหารเสือแห่งดอกกุหลาบขาวอันเบโตนั่นเอง ตัวนี้พลังโจมตี เก้าพัน จ้าสกิลมีแค่หนึ่งอย่าง สกิล auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผม สกิลบอกว่าเมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ ถ้า vanguard คุณเป็น clan เนโอเนกต้าเลือกหงายการ์ดบน damage zone ของคุณได้หนึ่งใบทันที ว้าว เป็นตัวที่ดีมาก เพราะว่าเป็นตัวที่หงาย damage ให้กับเนโอเนกต้าซึ่งมาทันที อ่ะ ง่ายๆเลย สมมติว่ามี Counter Blast ที่ใช้ไปแล้วหนึ่ง เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard ก็หลังจากได้เช็ค damage check แล้วก็หงาย damage ได้ แล้วจะเอาไปใช้ยังไงต่อก็แล้วแต่ เป็นตัวที่ติดชื่อทหารเสือด้วย ดังนั้นเนี่ยไปใส่ในทหารเสือได้ หรือจะใส่ deck อื่นก็ได้สายอื่นก็ได้ เพราะว่ายังไงเนี่ยเขามีความสามารถในเรื่องของการหงาย damage อยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับติดชื่ออะไร ใบนี้จึงเป็นใบที่อาจจะสำคัญมากนะครับผมสำหรับเนโอเนกต้าในตอนนี้นั่นเอง เกรดสองใบสุดท้ายแล้วจ้ากับ Jack in Pumpkin นะครับผม ใบนี้พลังโจมตี แปดพัน สกิลมีแค่อย่างเดียว สกิล auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่ง clan เนโอเนกต้าเท่านั้น อ่ะ วางไว้ก่อน เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า vanguard คุณเป็น clan เนโอเนกต้าสามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าจ่ายตัวนี้จะพลังบวก สี่พัน จนจบการต่อสู้ ก็คือเมื่อตัวนี้โจมตีปั๊บคว่ำหนึ่งบวก สี่พัน จนจบการต่อสู้ แต่ย้ำว่าจนจบการต่อสู้เท่านั้น ถ้าเกิดอยู่ rear guard อะไรเงี้ยมีโอกาส stand มาใหม่ ไอ้สี่พันเมื่อกี้จะไม่อยู่แล้วนะ เพราะว่ามันอยู่เฉพาะการต่อสู้ครั้งนั้น เสร็จปุ๊บพลังหาย ตีเสร็จพลังหายเลยนั่นเองครับผม ดังนั้นนี่จะเป็นสกิลที่เอาไว้เล่นเร่งปั๊มพลังแบบฉุกเฉินของ Jack in Pumpkin นั่นเอง มาถึงเกรดสามกันบ้างดีกว่านะครับผมกับเจ้าแห่งพงไพร Master Wisteria นั่นเอง พลังโจมตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองจ้า ตัวนี้สกิลมี สาม อย่างด้วยกันนะครับผมเอาอย่างสุดท้ายก่อนดีกว่า นั่นก็คือสกิลประเภท Continue เกิดในช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผมขุนนางนั่นเอง ก็ถ้าเกิดมี clan อยู่ในสนาม ตัวนี้ก็จะโจมตีไม่ได้นะครับผม สกิลที่สอง สกิลประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard เท่านั้น เมื่อตัวนี้ถูก boost โดย clan เนโอเนกตาตัวนี้พลังจะบวก สองพัน จนจบการต่อสู้ครับผม ก็สมมุติว่าพี่ชินมีอ่ะมีตัวไว้ boost อยู่แล้วกันทำการโจมตีนะครับผมอย่างนี้นั่นเอง พลังก็จะบวกอีก สองพัน ให้ เพราะถ้าเกิดถูก boost โดยเนโอเนกตานั่นเองครับผม มาถึงสกิลสุดท้ายจ้ากับสกิล auto limit break สี่ครับผมก็คือจะต้องมีสี่ damage ก่อน แต่มันเป็นสกิลประเภท break ride นะพี่ชินขอวางไว้ก่อนละกันนะครับผมสี่ damage แล้วเนาะโอเคพร้อมจะ break ride แล้ว สกิลบอกว่ามีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่ง เมื่อ unit clan Neo Nectar ride ทับตัวนี้สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือก rear guard clan Neo Nectar ของคุณไม่เกิน สอง ใบ ค้นหาการ์ดที่ชื่อเหมือนกันกับการ์ดที่เลือกนั้นอย่างละไม่เกิน หนึ่ง ใบ จากกองการ์ดคุณ call ลงช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำที่กัน สลับกองการ์ด เลือก vanguard ของคุณ หนึ่ง ใบ และพลังบวก หมื่น จนจบ turn นั่นเองครับผม ดังนั้นสกิลตัวนี้เนี่ยจะทำงานได้ดีที่สุด ก็ต่อเมื่อเรามี rear สองใบที่หน้าตาไม่เหมือนกัน หรือจะเหมือนกันก็ได้แล้วแต่ แต่คิดว่าไม่เหมือนกันน่าจะคุ้มกว่า ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้กับอย่างนี้ละกันนะครับผม และพอเราทำการ break ride แล้วก็จ่ายค่า cost เป็นการ Counter Blast หนึ่ง แล้วก็เลือก rear guard สองใบเลือกตัวนี้กับตัวนี้ ค้นหาการ์ดในกองที่มีหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับผมก็ call ลงช่อง rear guard โดยไม่โดยที่ไม่ซ้ำที่กัน แค่นี้เอง แล้ว van ก็จะได้พลังบวกอีกหนึ่งหมื่นด้วย คือ Counter Blast หนึ่งได้พวกเพิ่ม สอง ใบนะครับผม และ van บวกพลัง หมื่น ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากนะ เรียกได้ว่าเอ้ยอยู่ๆพักพวกเต็มสนามเฉยเลยนะครับผม เพียงแต่ว่าโอเคจะมีข้อเสียก็คือถ้าเกิดเราไม่มี rear สองใบให้ชี้ หรือว่าไม่มีร่างให้ก๊อปปี้ในแบบแบบในกองอะไรเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work นั่นเอง ก็ควรต้องรีบใช้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับผม แต่นี่จะเป็นความสามารถ break ride ของเจ้าแห่งพงไพร Master Wisteria นั่นเอง ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ได้กับหลากหลาย unit มาก ยกตัวอย่างเช่นจะไปเล่นกับสายอัลโบลอสก็ได้ที่มีเรื่องเด่นในของการปั๊มพลังให้กับตัวที่หน้าตาเหมือนกันอยู่แล้ว break ride ที่ปุ๊บก๊อปสองตัว แค่นี้ก็พลังบวกทุกตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจในการนำไปเล่นนั่นเองครับผม โอเค มาดูสกิลของเกรดสามสุดท้ายบ้างดีกว่านะครับผมกับใบนี้เลย Maiden of Venus Trap Reverse นะครับผม ใบนี้เนี่ยไม่ใช่อ่า Cross Line นะ ร่างธรรมดาเนี่ยเป็น promo ด้วย ไม่มีแถมในกล่องต้องไปตามล่าตามกิจกรรมต่างๆเองนะครับผม ซึ่งพี่ชินก็ไม่มีเหมือนกันขออภัยด้วยนะครับผมที่ไม่ได้หยิบมาให้ดูนะ โอเค มาดูสกิลของเธอกันดีกว่า ตัวนี้พลังโจมตี หมื่นหนึ่งพัน นะครับผม มีสกิล สาม อย่างด้วยกัน สกิลอย่างสุดท้ายก่อนก็คือ Continue Vanguard Rear Guard คุณนาง โอเค ตีไม่ได้ถ้าเกิดมี clan อื่น สกิลที่ สอง จากสกิล Active เกิดที่ช่อง Vanguard มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่ง และตัวนี้พลังจะบวก สองพัน จนจบ turn ซึ่งสกิลใบนี้เนี่ยเป็น Active นั่นเองแต่นั่นหมายความว่าจะคว่ำเท่าไหร่ก็ได้จนกว่าเราจะพอใจนะครับผมก็จะบวก สองพัน สองพัน ไปเรื่อยๆนั่นเอง แต่ส่วนมากก็เห็นคว่ำกันทีสองทีก็พอ เพราะว่าส่วนมากจะเน้นไปใช้สกิล Limit Break มากกว่า อ่ะ งั้นมาดูที่สกิลสำคัญของเธอเลยละกัน สกิลประเภท Active เกิดที่ช่อง Vanguard Limit Break สี่ นะครับผม มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่ง และเลือกล็อก rear guard clan Neo Nectar ของคุณ หนึ่ง ใบ พอทำปุ๊บ เปิดดูการ์ดไม่เกิน ห้า ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ด clan Neo Nectar ไม่เกิน หนึ่ง ใบจากที่เปิดดูทั้งหมด เรียกลงช่อง rear guard สลับกองการ์ด และตัวที่เลือกมาเนี่ยได้พลังบวก ห้าพัน จนจบ turn นั่นเอง คือเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าได้เติมสนามด้วย และตัวที่เรียกมาก็จะตีแรงด้วย ยกตัวอย่างเช่นสนามพี่ชินเป็นอย่างนี้ละกันนะครับผมอ่าแล้วก็มีอ่าอย่างนี้ละกันเนาะ สั่งใช้งาน skill ของอ่า Maiden of Venus Trap Reverse นะครับผมทำการ Counter Blast หนึ่ง อ่าโอเค Counter Blast ละอ่าวางไว้ก่อนเงียบเงียบ แล้วก็เลือกล็อก rear guard หนึ่งใบสมมติล็อกใบนี้ละกัน วิ่งวิ่งวิ่งล็อกแล้ว แล้วก็ เปิดการ์ดเป็นสุดของกองการ์ดขึ้นมาห้าใบนะครับผมอ่าเปิดมาแล้วโอเค แล้วก็หาตัวที่ชอบสักใบหนึ่ง call ลงช่อง rear guard และใบนี้ก็จะพลังบวก ห้าพัน นั่นเองครับผม โอ้โห แล้ว skill ใบอา skill นี้เนี่ยไม่ได้ถูกเขียนไว้ว่าใช้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดคุณมีค่า cost เหลือคุณจะคว่ำอีก ก็ได้ ล็อกอีก ก็ได้ เปิดห้าใบบน และเรียกมาอีกก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็จนกว่าจะพอใจแล้วกัน แต่ส่วนมากก็เห็นมาทำกันแค่ทีเดียวก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ เพราะว่าส่วนมากคือเราจะทำเพื่อที่จะหาตัวมา boost หรือว่ามาเร่งพลังให้ตีเกิน สองหมื่นหนึ่งพัน ในแถวหนึ่งนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนี้ นี่ก็จะเป็น skill ของ Maiden of Venus Trap Reverse นั่นเองนะครับผม เป็นอีกตัวนึงที่น่าสนใจ เพราะมีความสามารถในการเรียกพวกไวมาก เพียงแต่ว่าก็ต้องแลกกับการที่โอเคเราจะเสียตัว boost หรือว่าตัวบุกไปข้างหนึ่งเพราะเราต้องล็อกหนึ่งใบนั่นเอง แต่ทั้งหมดนี้นะครับผมก็จะเป็น skill ความสามารถต่างๆของ clan Neo Nectar จากชุด วี จี ที บี ที สิบสี่ หนึ่งนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าคงจะลองไปเล่นประยุกต์ใช้ดูได้หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับคลิปนี้ละกันสำหรับวันนี้วิชินกับการ review คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย